สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และวันนี้ครับคือวันสิ้นปี 2023 ของเรานั่นเองนะครับ หรือว่าสิ้นปี 2566 ครับที่เป็นประจำธรรมเนียมของผมทุกปี นั่นก็คือการรวบรวมวิดีโอที่มียอดวิวมากที่สุดประจำปีในช่องของผมนะครับเอามาฝากเพื่อนๆทุกคนดูกันครับว่าในปีนี้ช่องผมเพื่อนๆชอบดูอะไรมากเป็นอันดับหนึ่งครับ
555 Infinity.
8 ปีเต็มๆนับจากวันที่เริ่มสร้างช่อง 55 Infinity นี้ขึ้นมานะครับในทุกปีผมก็จะทำวิดีโอนี่นะครับเป็นวิดีโอรวบรวมวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดในช่องของผมประจำปีนั้นๆนะครับซึ่งในปีนี้ครับปีปฏิทิน 2023 นี้นะครับก็มีเรื่องที่ฮิตขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับและแน่นอนครับหนึ่งในนั้นก็จะเป็นพวกของเล่นอยู่แล้วครับผมรีวิวของเล่นซะเยอะนะครับจะเป็นรูบิกลาโต้อะไรก็ตามคนนี้เป็นแครอทกันเป็นแครอทพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะครับมาเดี๋ยววันนี้เราดูกันก่อนครับว่า 5 วิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดในช่องของผมในรอบปีปฏิทิน 2023 นี้มีอะไรบ้างครับผมเพิ่มเติมพิเศษนิดนึงในปีนี้มันมี YouTube Short ขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเป็นจัดอันดับ 5 วิดีโอที่เป็น short มาให้ด้วยแล้วกันนะครับ 5 วิดีโอยาวและ 5 วิดีโอ short นะครับมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มมาจากอันดับ 5 นะครับไม่ค่อยไล่ขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับมาดูกันครับอันดับ 5 ก็คือหมุนสูตรรูบิกแบบนี้ 17 รอบแล้วจะแก้ได้แน่นอนเกิดเราทำตามนี้ปั๊บมันจะแก้รูบิกได้เลยจริงๆหรือเปล่าของอย่างนี้ต้องพิสูจน์ ครับ และรอบสุดท้ายครับมาลุ้นกันครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับมีลุ้นนะนี่ตรงนี้ใกล้เคียงแล้วครับมาชืบ ชืบ ชืบแล้วเพื่อ17 รอบ นี่ คลิปเต็มของเขาจริงๆแล้วเริ่มต้นเขาเริ่มที่เป็นรูบิกเรียงสีให้สวยงามก่อนนะครับ17 รอบที่ศูนย์เปล่านั่งบิดแล้วเมื่อยมือผมมือแทบล็อกโอ้โห ใช่แล้วครับคือมันเป็นวิดีโอก่อนในปีที่แล้วนะครับคือวิดีโอในปีนี้ของผมอ่ะคือนี้ก็บอกว่าเป็นปีที่ค่อนข้างดิ่งลงหน่อยของช่องผมนะครับมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีวิดีโอที่คนดูเยอะเท่าไหร่ซึ่งวิดีโอที่เพื่อนดูไปเมื่อสักครู่นี้ครับผมลงไปตั้งแต่ปี 2022 ครับหรือว่าปีที่แล้วนั่นเองนะครับได้ยอดวิวไปถึง 170,000 วิวครับไม่เยอะเพื่อนตื่นเต้นไปกันแหละไม่เยอะหรอกแต่ยอดวิววิดีโอทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 630,000 วิวครับ ยังไม่ถึงล้านเลยโหอะไรเนี่ยทำยูทูบตั้งนานยังไม่ถึงล้านอีกเหรอเนี่ยโอ้โหวันนี้เพื่อนหลายคนชอบคอมเมนต์ครับตอนนี้คนดูไปไหนหมดครับนั่นสิครับผมก็ไม่รู้ครับแต่ก็ไม่เป็นไรใครที่ยังดูอยู่ขอบคุณมากจากใจจริงนะที่ติดตามผมอยู่นะครับ มาอันดับ 5แล้วนะครับเรามาดูอันดับ 4 กันต่อดีกว่าครับ วิดีโออันดับ4นะครับก็คือการแก้รูบิก 2x2 ครับเป็นการสอนนะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆอาจจะชอบเล่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะครับวิดีโอเป็นอย่างนี้ครับผมจะมาสอนเพื่อนๆเล่นรูบิก 2x2 แบบฉบับมือใหม่สอนมือใหม่ครับพูดเป็นภาษาชาวบ้านเพื่อนๆเข้าใจ ผมก็ศึกษาคู่มือนี้ไปด้วยพร้อมกับดูในอินเทอร์เน็ตไปด้วยนะครับ1ทำขาวเต็มเหมือนกันครับ2ทำเหลืองเต็มเหมือนกันครับและ3แก้เสร็จเลยจบแค่นี้ง่ายๆนะครับอันนี้สีขาวอยู่ข้างบนใช่ไหมครับขั้นตอนนะครับคือให้เราหมุนสีขาวด้านบนเนี่ยมาตรงกับตรงที่ผิดก่อนเราต้องทำให้สีเหลืองเหลือจุดเดียวให้ได้ก่อนนะครับขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงซ้ายขวาขึ้นขวาขวาขวาลง นี่เต็มเฉยสองล่างสองขวาขึ้นขวาบนซ้ายขวาลงล่างสองขวาขึ้นบนขวาและขวาหมุนกลับมาให้ตรงสีปุ๊บ เรียบร้อยครับยังไงก็ลองไปฝึกกันนะครับและขอให้เพื่อนๆสนุกกับการเล่นรูบิก 2x2 นะครับ เช่นกันครับก็เป็นวิดีโอที่ลงในปีที่แล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่ารูบิกเนี่ยฮิตมากในช่วงปีที่แล้วทุกคนเล่นกันเด็กทุกคนเล่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับก็เป็นวิดีโอของรูบิกที่ติดมาในปีนี้ด้วยผมก็งงเหมือนกันว่าปีนี้ยังพอมีคนเล่นอยู่หรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับวิดีโอนี้ได้ยอดวิวไปถึง 170,000 เช่นกันครับเอ้าเท่ากันเป๊ะเลยเหรอเฮ้ยผมจดผิดไหมเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลยจริงๆนะครับแต่ยอดวิวของวิดีโอน้อยกว่านะครับอยู่ที่ 500,000 กับ 6,000 นะครับ 500,000 กับ 6,000 นะก็ถือว่าโอเคไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับเป็นวิดีโอในปี 2022 เหมือนกันนะ มีปัญหาครับเรามาดูต่อที่อันดับ 3 ครับ อันดับ 3 ของเราก็คือชำแหละเรือไม่ล่มครับโอ้เดี๋ยว ตัวนู้นชำแหละไปแล้วแต่ตอนนี้ตัวใหม่มาเลยครับผมจัดตัวใหม่มาเพราะชอบมากสรุปเอามาตั้งโชว์ไว้ข้างหลัง <laughs> ไปดูกันครับวิดีโอนั้นเป็นยังไงครับและวันนี้ผมจะมาชำแหละเจ้าสิ่งนี้ครับของตั้งโชว์ที่ชื่อว่าเรือที่ไม่มีวันล่มครับอยากรู้เหลือเกินเพราะมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ถ้ามันไม่ได้จริงๆอาจจะต้องทุบทำลายไปนะครับผมเดาว่าอาจจะต้องแกะที่ตรงนี้หรือเปล่านะครับเทน้ำออกมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตอนนี้กลายเป็นอยู่ใต้น้ำเฉยเลยครับเฮ้ย Mayday Mayday ตอนนี้เรือของเราก็ล่มไปที่เรียบร้อยแล้วครับทุกอย่างคือออกมาหมดแล้วครับมันแผลบไปหมดเลยนะครับน้ำนี้เราเทกลับไปครับเติมกลับไป ก็ถือว่ากลับมาเป็นเรือที่ไม่ล่มเหมือนเดิมครับแกะออกมาได้แต่ว่าไม่สามารถต่อกลับเข้าไปได้นะว่าแย่จังในปีใหม่นี้มีคนดูไปถึง 200,000 วิวเลยครับลงวิดีโอในปีนี้นั่นแหละครับ นี่ครับแสดงว่าคนอยากเห็นมากว่าข้างในมันเป็นยังไงหรือไม่ก็รายการชำแหละหลายคนขอเข้ามามากนะครับผมแค่ไม่รู้ว่าจะชำแหละอะไรแล้วเพื่อนๆที่ขอเข้ามาก็ไม่ได้มีเพิ่มเติมผมก็เลยไม่รู้ว่าจะชำแหละอะไรอีกก็เลยคิดไม่ออกเหมือนกันนะครับยังไงก็ไม่คิดออกตอนนี้คอมเมนต์บอกก็ได้นะครับนี่ครับเรือนี้ได้อันดับ3ไปในปีนี้นะครับยอดวิวรวมก็เท่านั้นเลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่งลงในปีนี้นั่นเองนะครับช่วงนี้ในปีนี้นะผมขึ้นหลักแสนดีใจแล้วนะครับ <laughs> อ่ะไปต่อที่อันดับ2ครับ อันดับ 2 นี้ต้องบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆครับ เพราะคือวิดีโอที่ปอก 5 ใน 1 เดียวที่เป็นตัวส้มๆเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนึกออกใช่ไหมครับ ตัวนั้นผมลงวิดีโอไปในปี 2019 ครับ 2019 20 21 22 23 4 ปีแล้วครับ แต่มาในปีเนี้ยเฉพาะจะที่เกิดขึ้นในปีนี้เท่านั้นนะครับ มาเป็นอันดับ 2 เลยครับวิดีโอนั้นเป็นยังไง มาดูกันครับ บอกเลยผมได้แผลด้วย ยังเสียวอยู่ทุกวันนี้อยู่เลยเนี่ย มาดูกัน นี่คือมีดปอกอเนกประสงค์ครอบจักรวาล อันนี้อันเดียวสามารถทำได้ทุกเมนูเลยครับ มันจะเฟี้ยวแค่ไหน มีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้าง เรามาดูกันเลยครับ มันมีวิธีที่ทำให้เส้นออกมาเท่ากันได้ครับ ไม่ใช่ของใหม่อะไรนี่ครับ ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นได้อย่างนี้เลยนะทำนานๆมันจะเมื่อยมือครับมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับ มีติดบ้างไว้สักอันไม่เสียหายครับ คุณภาพมันไม่ได้แบบห่วยๆนะครับ เป็นวิธีที่น้อยคนมากๆที่จะรู้ครับ อุ้ยเห็นแล้วเสียวทีเลยนะครับ ในปีนี้ทำยอดวิวไปได้ 350,000 วิวครับ รวมทั้งหมดแล้วนะครับ ประมาณ 2 ล้านวิวครับวิดีโอนี้ไม่ได้เชื่อครับ แค่อุปกรณ์ชิ้นเดียวซื้อมาในราคาประมาณ 20 บาท ผมจะสามารถทำให้คนดูได้ถึง 2 ล้านคนครับ สุดยอดเลย แต่ไม่แปลกหรอกครับ เพราะว่าอันนั้นคือผมสอนแบบละเอียดยิบเลยสอนใช้ทุกอย่างที่มันมีจนต้องเสียเลือดของผมไปเลยนะครับนี่นะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับ 4 ปีแล้ววิดีโอมีคนมาดูเยอะในปีนี้เฉยเลยครับ หรือว่าคนแบบสนใจในการทำอาหารมากขึ้นไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ และที่ทุกคนรอคอยครับ อันดับหนึ่งในปีนี้ครับ ได้แก่ รีวิวลาโต้ลาโต้นั่นเองครับ ไปดูก่อนเลย และนี่ครับคือของเล่นใหม่ล่าสุดที่กำลังฮิตอยู่ในเวลานี้นะครับลาโต้ลาโต้ครับ เข้าใจไหมครับ ผูกด้วยเชือกแล้วก็มาติดกับตรงตัวที่เอาไว้ถือตรงนี้แค่นั้นเองนะครับนี่แค่นี้ตัวได้ง่าย ๆ ที่ดูไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ จะรู้ว่าไอเนี้ยมันหนักนะ ถ้าตีโดนเป็นยังไงจะได้รู้วิธีหลบหลีกป้องกันนะครับ นี่ตีมาปุกปุกปุกไม่เป็นไรเลย ง่ายๆ แต่ว่าการจะเล่นให้ได้นานๆ ยากต้องฝึกอย่างเยอะเลย ไม่ใช่ว่าซื้อมาแล้วเล่นได้เลย เดี๋ยวสักพักก็ต้องฮิตแน่นอน ว้าว ซึ่งทุกวันนี้ผมยังเล่นไม่ได้เลยครับ ยังเล่นได้ไม่นานเลย ไม่ถึง 20 วินาทีมั้งยังก็ล้มแล้ว โอ้ที่วิดีโอเนี่ยยอดวิวเยอะไม่แปลกครับ เพราะว่าผมเจอลาโต้ลาโต้เนี่ยมาตั้งแต่ผมเจอใน TikTok นะ เจอมาก่อนใครเพื่อนเลย ยังไม่มีคนฮิตคนเล่นอะไรกันเลยนะครับ ผมรีบสั่งซื้อมาจากประเทศจีนเลยนะ รอนานมากรอ2อาทิตย์ได้ สั่งมาปุ๊บแล้วก็รีวิวคนแรก ๆเลยนะครับทำให้ตอนนั้นคนยังไม่รู้จักกันไง ก็ได้มาดูว่ามันคืออะไร แล้วก็ลองเล่นดู ถ้าเพื่อนได้ดูวิดีโอผมจะรู้ว่าวิดีโอนั้น ผมก็ยังเล่นไม่เป็นนะครับเพื่อได้ของมาใหม่มาลองเล่นให้ดูเลยมาลองทำดูดูเขาเล่นมาแล้วก็ทำตามแค่นั้นเอง ผมเล่นไม่เป็นเลยเหมือนกันนะครับจะได้นะถ้าเกิดว่าผมเก่งเนี่ยทำวิดีโอสอนนะน่าจะได้ยอดวิวมากกว่านี้น่าจะมีคนดูมากกว่านี้นะครับอันนี้คนคงมาดูเขาแบบฉันมาดูอะไรเนี่ยมาดูแล้วเธอก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันในประมาณนี้นะครับ ซึ่งวิดีโอนี้นะครับมียอดวิวไปถึง 600,000 วิวครับ ลงในปีนี้ด้วย นี่แหละคืออันดับหนึ่งของผมนะครับเท่ากับว่าในปีนี้ผมไม่มีวิดีโอไหนยอดวิวถึง1 ล้านเลยนะครับ นี่มันถึงจุดดิ่งของช่องผมแล้วเหรอครับนี่ แต่ไม่กลัวครับผมเป็นคนสู้อยู่แล้วต่อให้มันดิ่งต่อให้จะมีคนดูแค่หลักร้อยหลักพันผมก็จะทำวิดีโอต่อไปครับเพราะต่อให้มีเพื่อนดูแค่พันคนถ้าผมเลิกทำไปนั่นแปลว่าผมทิ้งพันคนนั้นถูกไหมครับไม่ต้องห่วงครับยังไงผมก็จะไม่เลิกทำครับผมก็จะทำช่องนี้ต่อไปเรื่อยๆจะมารีวิวของจะมาเจออะไรก็เอามาทำให้ดูให้หมดอยู่เนี่ยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงใครที่ กำลังติดตามผมอยู่ไม่ต้องห่วงครับผมไม่หายไปไหนแน่นอนลงวิดีโอทุกวันเหมือนเดิม เยี่ยมนี่ครับสำหรับวิดีโอยาวนะครับทั้ง5อันดับเป็นดังนี้นะครับเพื่อนๆเคยดูไหนบ้างชอบอันไหนบ้างคอมเมนต์บอกคุยกันได้นะครับและแน่นอนครับที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับมันมี shorts ด้วยครับในปีนี้ YouTube Shorts ครับทั้ง5อันดับมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับ สำหรับ YouTube Short นี่นะครับมันค่อนข้างสั้นนะครับวิดีโอวิวมันจะเยอะเป็นพิเศษเยอะแบบมากๆเลยไม่แปลกนะครับปกตินะครับเรามาดูกันครับ5อันดับนะครับเริ่มจากอันดับ5ก่อนนะครับก็คือการเปลี่ยนก๊อกธรรมดาเป็นก๊อกออโต้นั่นเองครับตัวนี้เลยนะครับง่ายๆครับก็คือผมดูมาจาก TikTok อะไรพูดง่ายๆแล้วก็มาทดลองทำดูทำได้จริงไหมประมาณนั้นไม่ใช่หรอกเอาวิดีโอ TikTok มาลงเลย <laughs> ซึ่งอันนี้ครับมียอดวิวไปถึง 1.5 ล้านเลยนะครับว้าว แค่นี้นะ 1.5 ล้าน <laughs> สุดยอดเลยนะครับอ่ะไปต่อที่อันดับ4ครับอันดับ4ครับคือนิ้วโป้งมาอย่างไงครับ
ทำไมที่น้องงอนิ้วโป้งลง จากนั้นก็ชูนิ้วชี้ขึ้นนิ้วโป้งจะขึ้นนะ
เพื่อนๆลองดูว่าทำตามครับทำไมจะทำแล้วแบบ
ทำไมแบบนี้ มันจะยากอะไร
นิ้วโป้งมันจะขึ้นเองอัตโนมัติไม่รู้เป็นไรเหมือนกันจริงๆเพื่อนลองไปทำดู
ครับ งอนิ้วโป้งลงก่อนจากนั้น
และคนก็จะเป็นเหมือนผมนะครับก็เลยมียอดวิวเยอะขนาดนั้นนะครับ
ไป ทำไมที่น้องงอนิ้วโป้งลง
อ๋อผมลืมบอกยอดวิวไปเท่ากันครับเท่ากับวิดีโอแรกครับเท่ากับวิดีโออันดับที่5 นะครับก็คือ
นั้นก็ชูนิ้วชี้ขึ้นนิ้วโป้งจะขึ้นนะ ทำไม
1.5 ล้านเช่นกันครับอันดับ 4อันดับ5ของเราในปีนี้ของผมเท่ากันนะครับต่างเศษตัวหลังเท่านั้นนะครับเห็นไหม
ยากอะไร ดูครับ นิ้วโป้งลงก่อน ชูชี้ไป อะไร ทำไมที่น้องงอนิ้วโป้งลง
shorts นี่เป็นล้านเป็นล้าน 2วิดีโอแล้วนะ
ก็ชูนิ้วชี้ขึ้นนิ้วโป้งจะขึ้นนะ
ไปต่ออันดับ3ครับอันดับ3ก็คืออ้าวเฮ้ยเทน้ำไม่ลงแก้วครับมันไม่ลงยังไงเพื่อนๆดูเองแล้วกันนะครับคือวิดีโอตัวอย่างเขาแบบอ่ะ
ทำไม ผมว่าเมื่อเรากระป๋องใส่แก้วแบบนี้น้ำจะไม่หกมาลองดูกันบ้าง ไม่จะยากอะไรดีแล้วก็เปิดกระป๋องครับแล้วก็ใส่เป็นแก้วครับเฮ้ยหกไม่หกไง
ก็แบบเทล้มลงเพื่อพอถึงจุดแก้วมันก็จะหยุดเองอะไรเงี้ยของผมมันไม่ลงแก้วครับออกหมดเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเนาะงงจังเบ
นี่ ทำให้เพื่อน ทำไม่ได้จริง
ย <laughs> หลอกอันนี้คือขำๆครับ
ผมว่าเมื่อเรากระป๋องใส่แก้วแบบนี้น้ำจะไม่หกครับมาลองดูกันบ้าง
ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้แล้วแกล้งหรือว่าไม่รู้เลยจริงๆหลายคนคอมเมนต์บอกว่า
แล้วก็เปิดกระป๋องครับแล้วก็ใส่เป็นแก้วครับเฮ้ยหกเนี่ยผมไม่หกไงโอ้
ผม stupid มั่งผมแบบ อ่อนกาก
ความจริง
ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้ครับซึ่งจริงๆดูก็รู้ว่าผมแกล้งผมทำเล่นถูกว่า
ไม่ ทำไม่ได้จริง ผมเมื่อเรากระป๋องใส่แก้วแบบนี้น้ำจะไม่หกครับมาลองดูกันบ้างดีกว่า
ผมทำเล่นเฉยๆนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ผมเป็นที่ระบายลงเพื่อนแล้วกันผมไม่ได้ซีเรียสนะครับจะพูดอะไรก็พูดมานะครับเพราะว่าผมรู้ตัวผมเองอยู่เนี่ยว่าเป็นยังไงว่าผมแบบผมตั้งใจเล่นอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับแต่ถ้าเข้าใจก็จะได้ enjoy ด้วยกันแบบผมนะอันนี้ผมไม่ว่ากันนะครับซึ่งวิดีโอนี้นะครับได้ยอดวิวไปถึง
ยากอะไรดีแล้วก็เปิดกระป๋องครับแล้วก็ใส่เป็นแก้วครับเฮ้ยหกเนี่ยผมไม่หกไงโอ้ ความจริงนี่นา ทำไม่ ทำกันครับทำไม่ได้จริง เมื่อเรากระป๋องใส่แก้วแบบนี้น้ำจะไม่หก ครับ ไม่น่าจะยากอะไรเนี่ยแล้วก็เปิดกระป๋องครับแล้วก็ใส่เป็นแก้วครับเฮ้ยหกเนี่ยผมไม่หกไงโอ้
3ล้านวิวครับวู้ โว้ เท่านี้ได้ 3ล้านวิวเลยนะครับไม่ธรรมดานะเนี่ย
ความจริงนี่นาอยากถามต่อไป อย่าไปทำกันเลยครับไม่ได้จริง
แกล้งแบบ stupid อย่างงี้ได้ 3ล้านนะครับงงเหมือนกันเนาะอ่ะไปต่อที่อันดับ2ครับก็คือการจูบปากตัวเองครับ
ผมว่าเมื่อเรากระป๋องใส่แก้วแบบนี้น้ำจะไม่หกครับมาลองดูกันบ้าง มาดูดีครับผู้ชมคลิปต่อไปดูปากตัวเองได้ครับวับโอ้
นี่ ทุกวันนี้ผมยังทำไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทำได้หรือเปล่าเพื่อนๆลองทำกันดูนะครับผมดูตัวอย่างมาเฮ้ยเขาจูบปากตัวเองได้ผมลองบ้างทำไม่ได้มันไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> งงเหมือนกันนะครับแต่เชื่อไหมครับแค่เนี้ยดูมาทดลองสั้นๆแค่เนี้ย4 ล้านวิวครับ ว้าว4 ล้าน ถ้าวิดีโอยาวผมได้อย่างนี้บ้างนะน่าสนุกเนาะผมจะได้พูดอธิบายละเอียดได้เยอะ YouTube Shorts นี่มันสั้นไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยอธิบายเท่าไหร่ตุ้ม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 จบประมาณนั้นนะครับอ่ะและมาถึงอันดับหนึ่งของเรานะครับอันดับหนึ่งของผมก็คือต่อใหม่ได้
เราเอาอะไรมาหาก็ตามเพราะว่าติดกับใน
นี่ครับ คล้ายๆว่าพวกขนมแครกเกอร์อะไรเขาแบบทำขาดไปแล้วเขาต่อใหม่ได้ปุ๊บใช่ไหมครับผมลองบ้างครับลองกับแบงค์ครับแล้วผลที่ได้ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ
กาโมกาโมอารมณ์นะครับ
<laughs> นั่นเลยครับก็ขำๆนะครับบอกแล้วผมเน้นเล่นสนุกเล่นขำๆนะครับมันเป็นวิดีโอที่แบบเน้นคลายเครียดดูมาแล้วก็ เฮ้อแล้วก็ผ่านไปแค่เพื่อนหัวเราะเฮ้อผมก็ดีใจแล้วไม่ต้องว่า ขำไส้แตกอะไรไม่ต้องขนาดนั้นนะครับผมจะมาดูเพื่อความคลายเครียดซะส่วนใหญ่ใน YouTube Short นะครับเพราะว่ามัน เน้นง่ายเน้นเร็วเน้นสนุกนะครับผมว่ามันโอเคกว่านะครับถ้าอยากจะดูวิดีโอยาวๆ how to สอนรีวิวแบบเต็มๆน่าจะต้องมาดูเป็นวิดีโอยาวนะครับถ้า YouTube Short เอาสั้นๆพอนะครับประมาณนั้นนะอ่ะโอเคนี่ก็คือ 5 วิดีโอที่มียอดวิวมากที่สุดสำหรับ YouTube Short ในปีนี้ของผมนะครับในปีนี้เพิ่งมีเป็นปีแรกก็เลยเดี๋ยวยังไม่ค่อยมีอะไรมากสถิติมากเดี๋ยวไว้ปีหน้าค่อยมีสถิติย้อนหลังอะไรเงี้ยค่อยว่ากันไปอีกทีนะครับเพื่อนๆนะครับเคยดูทุกวิดีโอหรือยังครับ YouTube Short ของผมนะครับถ้ายังไม่ดูก็ไปติดตามดูได้นะครับยอดวิวเยอะมาก Short เนี่ยแบบก็คือมันผ่านไปเร็วกว่าคนมีโอกาสคนเห็นเยอะมากกว่าพูดง่ายๆนะครับอ่ะโอเคครับทั้งหมดนี้ครับก็คือยอดวิวมากที่สุดทั้งวิดีโอยาวและ short นะครับนั่นแหละครับก็อย่างที่ผมบอกไปนี่คือธรรมเนียมประจำทุกปีของช่องผมนะครับในวันสุดท้ายของปี 31 ธันวาผมจะลงวิดีโอแบบนี้เพื่อสรุปรวบรวมใน เรียกได้ว่าผลงานประจำปีของผมให้เพื่อนได้ดูกันนะครับเพื่อเพื่อนๆที่ติดตามผมอยู่ตลอดจริงๆแล้วตกหล่นตัวไหนไปวิดีโอไหนไปไปดูซะนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆที่ติดตามผมจริงๆนะไม่พลาดทุกวิดีโออยู่แล้วนะครับผมขอบคุณมากๆเลยจริงๆนะครับยังไงก็ตามครับในปีใหม่ปีนี้ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขนะครับใครเดินทางกลับบ้านเดินทางกลับต่างจังหวัดอย่างเงี้ยขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับไหลลื่นไหลลื่นไม่เจอรถติดแบบฟุกพอดีอะไรพวกนี้ทั้งหมดทุกอย่างนะครับขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขทั้งตัวเพื่อนที่ดูผมอยู่และครอบครัวและคนที่รักของทุกๆ คนเลยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขไปพร้อมๆกันเลยในปีนี้นะครับอะไรที่มันไม่ดีทิ้งไปให้มันจบในปี 2023 นี้ไปในปี 2024 ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเรานะครับเราทิ้งของที่มันไม่ดีออกไปหมดละมีที่ว่างในตัวเยอะของดีๆเข้ามาได้เต็มนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแบบนั้นเลยนะครับยังไงไว้เจอกันปีหน้าเลยนะครับก็คือพรุ่งนี้นั่นเองเหมือนเดิมครับพอวันที่ 1 มกราก็ธรรมเนียมผมอีกนะครับก็จะเป็นการรวบรวม 5 วิดีโอที่ดีที่สุดตลอดกาลในช่องของผมนะครับน่าจะพอเดากันได้นะครับก็ได้เป็นเดิมๆมาแล้วที่แบบเฮ้ย เอ๊ะอะไรเนาะไม่รู้ไปลุ้นกันนะพรุ่งนี้นะครับโอเคครับยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันในปีหน้าวันที่ผมบอกไปนะครับยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆจริงๆนะครับว่าจะเป็นคนที่ติดตามผมอยู่แล้วหรือเพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ในปีนี้นะครับอยู่ด้วยกันต่ออีกยาวๆได้เลยนะครับช่องผมลงทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับวิดีโอยาวลงวันละ1 shorts ลงวันละ2เลยนะครับวันหนึ่งมี3วิดีโอนะครับเพื่อนๆดูผมได้เต็มที่เลยคนไหนไม่ว่างเข้ามาย้อนดูทีหลังก็ได้ไม่มีปัญหานะครับผมอยากบอกสั้นๆแค่นี้ครับว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆทุกคนที่ดูผมก็จะไม่มีผมในวันนี้ด้วยเช่นกันขอบคุณจากใจจริงนะครับเจอกันใหม่ปีหน้าครับเรามาเริ่มต้นสิ่งดีด้วยกันใหม่ดีกว่านะครับสวัสดีครับ